สวัสดีครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยเห็นคลิปดีๆ อธิบายเกี่ยวกับ PLC ในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมดูคลิปจากของต่างประเทศเป็นหลักนะครับ มันเลยทำให้ผมเจอข้อมูลดีๆ มากมายอธิบายเกี่ยวกับ PLC นะครับ แต่ว่าปัญหาหลักของมันคือมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากมันเป็นคลิปของต่างชาตินะครับ ซึ่งมันจะดีมากนะครับ ถ้าคนไทยสามารถเข้าถึงคลังความรู้ของ PLC ในคลิปที่ดีๆ ได้นะครับ ซึ่งผมเลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าผมอธิบายรายละเอียดต่างๆของคลิปที่ผมคิดว่ามันดีนะครับ ซึ่งก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้นะครับ ถ้ายังไงก็ไปรับชมกันครับ
Today, we are going to talk about the basics of a P L C.
ก็เขาต้องการที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับพื้นฐานของ PLC นะครับ
The workhorse of industrial automation.
ตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับระบบ Automation นะครับ
Before we get into today's video, if you love our videos, be sure to click the like button below, and make sure to click subscribe and the bell to receive notifications of new RealPars videos. This way, you never miss another one.
ก็เขาบอกว่าก่อนที่จะดูวิดีโอนะครับ ให้เรากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ คือกดให้กับเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
The Programmable Logic Controller, or P L C, is a special purpose computer.
PLC หรือว่า Programmable Logic Control นะครับ จะทำงานเสมือนคอมพิวเตอร์ที่ทำงาน Specific เฉพาะอย่างนะครับ ก็คือเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งแหละครับ
No display, no keyboard, no printer, no hard drive, and hides in the control panel out on the factory floor.
ซึ่งมันจะแตกต่างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไปตรงมันจะไม่มีคีย์บอร์ด แล้วก็ไม่มีตัวปรินเตอร์ แล้วก็ไม่มีตัวฮาร์ดไดรฟ์ดังเช่นคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ และตัว PLC เนี่ยก็จะมีการนำไปติดตั้งที่หน้างาน หรือว่าตู้ไฟฟ้า ซึ่งก็จะมีตัว rack ที่ใช้ยึดตัว PLC นี้อยู่นะครับ
But it is still a computer. Initially, the P L C was a replacement for panels of relays, devices that turn on and off. Making a machine run using relays as logic was time-consuming and challenging.
เริ่มแรกเลยนะครับ PLC นะครับ ได้นำมาเพื่อใช้แทนรีเลย์ในตู้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งรีเลย์นะครับจะทำหน้าที่ในการเปิดปิด ควบคุมการทำงานของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ แต่ข้อเสียของการใช้รีเลย์ในการควบคุมเครื่องจักรนะครับ คือเวลาเราจะแก้ไขการทำงานของเครื่องจักรนะครับ เราก็ต้องแก้ไขการทำงานของรีเลย์นะครับ ซึ่งในการแก้ไขนะครับ เราจะทำได้ยากนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะครับ ต่างจากการใช้งาน PLC นะครับ เวลาเราจะแก้ไขเครื่องจักรนะครับ เราก็สามารถแก้ไขโปรแกรมแล้วก็โหลดลงไปในตัว PLC ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเสีย cost อะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีความยุ่งยากที่น้อยมากนะครับ
And making a change in the logic or the operation of the machine was almost as complicated as starting over.
ก็ถ้าเป็นคนที่จบใหม่ๆนะครับ ก็จะยิ่งแก้ยากขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าใช้รีเลย์ในการ control เครื่องจักรนะครับ
Relays also fail far more frequently than computer components, so that relay logic required more downtime to keep it running than newer P L C-based controls.
ก็รีเลย์นะครับ จะมีปัญหามากกว่าตัว PLC นะครับ คือจะเสียง่ายกว่านั่นเองนะครับ รีเลย์เสียตัวหนึ่งเครื่องจักรก็ run ไม่ได้แล้วครับ ก็จะเกิด downtime นะครับ ก็คือเวลาที่เราเสียไปโดยไม่ได้ผลิต product ออกมาเนื่องจากเครื่องจักรมีปัญหานะครับ
On top of all of that, relays use a lot of electricity, make lots of heat and soot, and take up lots of space.
นอกจากนั้นนะครับรีเลย์ยังใช้พลังงานไฟฟ้าที่เยอะกว่านะครับ แล้วก็มีความร้อนที่สูงกว่า อีกทั้งยังใช้พื้นที่มากกว่า PLC ในตู้ไฟฟ้าอีกด้วยครับ
An installed P L C is deceptively simple in appearance. You have a C P U module and input-output devices referred to as I O.
ก็ตามรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักๆง่ายๆของตัว PLC นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัว ซี พี ยู ของตัว PLC นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นตัว ไอ โอ โมดูลของตัว PLC นะครับ หรือว่าตัวรับส่งสัญญาณ Input Output ของตัว PLC นั่นเองครับ
Sometimes the I O is part of the C P U, and sometimes it is in other modules.
ก็บางครั้งก็จะมีแค่โมดูล ไอ โอ กับตัว ซี พี ยู แค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าบางกรณีก็จะมีโมดูลอื่นๆด้วยนะครับ เช่นตัวโมดูลเกี่ยวกับการรับส่งสัญญาณของ Profibus เอ่อ Ethernet หรือว่าโมดูลของตัว Timer Counter แล้วก็โมดูลของ Safety แล้วแต่การใช้งานไปครับ
The C P U communicates with the I O, so in most systems, they share a backplane that physically holds them in place and electronically connects them.
ตัว ซี พี ยู ของ PLC นะครับ จะสื่อสารกันผ่านในการ์ดต่างๆนะครับ ซึ่งการ์ดต่างๆ หรือว่าโมดูลเนี่ยครับ แล้วก็รับ power หรือกำลังไฟฟ้าจากตัว backplane ที่เสียบอยู่ด้านหลังครับ เป็นสีดำตามรูปนะครับ ซึ่งตัว PLC ก็จะถูกยึดเอาไว้กับแผ่นเพลทในตู้ไฟฟ้าอีกทีนะครับ
In other equipment, the I O modules can be miles away from the C P U and connected with data cables, so that the P L C is not limited to a single cabinet or even the same building.
ตัว ซี พี ยู ของ PLC นะครับ สามารถลิงก์หรือว่าเชื่อมต่อไปยังตัว ไอ โอ โมดูลย่อยๆ ก็คือ PLC ตัวลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่รับสัญญาณจากระยะไกลนะครับ เพื่อที่จะส่งไปมายังตัวแม่หรือตัว Master ซี พี ยู ของตัว PLC นะครับ และตัว ไอ โอ โมดูลของ PLC ที่อยู่ตรงระยะไกลหรือว่า Slave PLC อะครับ จะสามารถลิงก์และเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ
Since the P L C is a computer, there is no need to limit it to only digital inputs and outputs. Over the years, the manufacturers added analog and other numerical inputs and outputs.
ไม่ใช่เฉพาะสัญญาณ Digital Input และ Digital Output เท่านั้นนะครับ PLC สามารถรับส่งสัญญาณ Analog Input Analog Output ได้อีกด้วยครับ และยังสัญญาณอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วแต่เครื่องมือวัดที่ใช้งานนะครับ
To make these numerical devices useful, they included calculation capability in the programming as well, so that we can now calculate, for instance, statistical process control, or S P C values, and put P I D controllers directly into the P L C program. Since this is called a programmable logic controller, we need to program it.
และในตัว ซี พี ยู ของ PLC นะครับ ก็จะมีโปรแกรมอยู่ข้างในตัว ซี พี ยู นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ทางเราก็จะเป็นคนเขียนนะครับ ซึ่งเวลาเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถเขียนฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ซึ่งในโปรแกรมเขามีให้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการบวก แล้วก็ลบ คูณหารทั่วไปนะครับ เป็นฟังก์ชันคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมถึงฟังก์ชันที่ใช้ในการ control specific ด้วยครับ อย่างเช่น พี ไอ ดี Control หรือว่า เอส พี ซี นะครับ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้จะใช้ในการคำนวณพารามิเตอร์ แล้วก็สัญญาณต่างๆ ที่รับเข้ามาจากตัวโมดูลของ PLC นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการคำนวณแล้วก็ส่งเป็นสัญญาณ Output เพื่อที่จะ control เครื่องจักรอีกทีครับ
Most P L Cs are programmed using an application running on a standard desktop or laptop P L C.
โดยเราจะมีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะต้องลงโปรแกรมของ PLC ตัวนั้น เพื่อที่จะใช้ในการเขียนฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ทำการ Connect โหลดลงไปใน PLC ตัวนั้นๆ ได้นะครับ และเรายังสามารถแก้ไขแล้วก็เห็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ใน PLC ได้อีกด้วยนะครับ
They communicate with the P L C using Ethernet or proprietary communication bus, depending on the manufacturer. Most manufacturers seem to have settled on Ethernet and or U S B in recent years.
โดยในการเชื่อมต่อระหว่าง PLC กับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้จากทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือว่าจากทาง ยู เอส บี ของ เอ ทู Adapter ก็ได้นะครับ หรือว่า Profibus ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ตัว PLC แล้วก็ระบบของโรงงานนั้นๆนะครับ ว่าเราเชื่อมต่อกันด้วยบัสแบบไหนระบบแบบไหนนะครับ
Unfortunately, the P L C manufacturers have failed to agree on how we program the control logic. Although most of the manufacturers claim some form of ladder logic, the specifics of that language are different for each manufacturer, including different capabilities, different ways of doing the same thing, and even differences in the order in which the C P U processes the various pieces of logic.
ก็โชคร้ายหน่อยสำหรับคนที่เขียนโปรแกรมนะครับ คือโปรแกรมแต่ละยี่ห้อนะครับ จะใช้ฟังก์ชันและการเขียนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่โปรแกรมตัวนั้นนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหน รุ่นใหม่รุ่นเก่ายี่ห้อไหนนะครับ แล้วก็ในโปรแกรมนะครับก็ยังมีการเขียนเป็นภาษา Ladder หรือ เอส ที แอล หรือ Function Block อีกนะครับ แต่ว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในโรงงานเดิมใช้โปรแกรมแบบเดิมนะครับ ก็จะไม่ยากเกินไปนะครับ ในการที่จะคุ้นเคยแล้วก็เรียนรู้โปรแกรมนั้นๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยากเรียนรู้เรื่อง PLC นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ
二人だけの空が広がる夜に。